เงอะ เอาล่ะครับผม วันนี้ก็กลับมากับผมอีกแล้ว แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม inzoi นั่นเองนะครับ และนี่ก็ไม่ใช่หน้าผมจริงๆหรอกครับ ถึงแม้ว่าผมจะพยายามให้มันเหมือนก็เถอะ แต่แม่งกลายเป็นคนญี่ปุ่นไปซะแล้ว อ่ะ โอเค และผมก็ได้ทำตัวละครไว้ที่เรียบร้อยนะครับผม ยังไม่ตั้งชื่อเลย แต่หน้าแม่งญี่ปุ่นจัด ไอ้สัส ก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ซิม อ่า ดูหน้ากู อันแลบลิ้นด้วย อ่ะ คือว่าผมนั่งเล่นหน้านี้ประมาณแบบ สามสิบ นาทีกว่าจะได้อัดคลิปเนี่ย <laughs> โอเค แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปดูโลกของ inzoi ในเกมกันแล้วนะครับ Let's go แล้วพูดถึงเรื่องการปรับหน้าเนี่ย มันก็สามารถปรับได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ปรับให้มันมีเยอะกว่านี้ หรือว่าคางแหลมเหมือนซองจุนอีก็ได้ อ่ะ โอเค เราไปเลือกที่ลักษณะนิสัยดีกว่า Socialize นี่ก็ตามชื่อเลยนะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าหาคนได้ง่ายครับผม หรือว่า Extrovert นั่นเอง แต่ว่าเราจะมาเล่นนี่ครับผม Introvert <laughs> นี่ Introvert แล้วก็เป็นคนที่ Sensitive ด้วยครับ Create นะครับ Romantic นี่ เจ๋ง เอานี้แหละ ถามว่ามีความเป็นกูไหม ก็นิดนึง ตอนนี้มีทั้งหมด สาม เมืองที่ให้ลง แต่ไม่ดิ เรียกว่าไง สำหรับไอ้เมืองนี้ยังไม่มากำลังรออัปเดตอยู่ ส่วนโดวอนเนี่ยเข้าได้แล้ว เมืองเกาหลีนะครับผม โคเรียนะครับ สำหรับ Beach Bay นี่จะเป็นโซนอเมริกานะครับ นะ ก็ เออ เราจะไปไหนก่อนดีวะ ผมพาไปโดวอนก่อนแล้วกัน แบบว่าเมืองเกาหลีแต่ แต่ อืม เอา Beach Bay ดีกว่า ผมว่าเกาหลีน่าจะมีคนเล่นเยอะอะ งั้นเราไป Beach Bay ดีกว่า แล้วผมว่าผมให้มันสร้างให้เลยดีกว่า เพราะว่าถ้าสร้างเองเนี้ยจะนาน เพราะฉะนั้นเราจะเอาเป็นบ้านหลังเล็กๆก่อน เราจะไม่ซื้อเยอะเกินกว่านั้น โอเคมาแล้ว เลื่อน เลื่อน เลื่อนดูบ้านได้ ปรับแต่งได้นะครับผม ใครที่เป็นคนชอบปรับแต่งก็ปรับแต่งได้นะ ก็มี Change Wall Type ปรับความสูงของบ้านหรือว่าเลื่อนได้ ประมาณนี้ อ่า ก็ทำให้บ้านเราใหญ่ขึ้น ไม่ ไม่ใหญ่ขึ้น แม่งมันดึงออกมาจากนั้นเลย <laughs> เราสามารถกด Control Z เพื่อ เรียกว่าไง undo ได้นะครับผม อ่ะ แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนอะไรเยอะเลย เพราะว่าเราสร้างกากนะครับผม เรามาเล่นให้ดูเฉยๆ โอเค มาแล้ว
Boo! Boo! Kuranda!
What the fuck ปิด อ้อ แล้วก็นี่นะครับ Automa Autonomy นะครับผม เป็นการทำให้ซอยของเรา ไม่ใช่ซอยดิ เขาเรียกว่าโซ เออ เรียกว่าโซ โซของเราเนี่ย มันจะทำทุกอย่างที่เขาอยากทำเองนะครับ แต่ตอนนี้เราเศร้าครับ เปิดมาตรงนี้เพื่อดูว่าเราต้องการที่จะทำอะไร อาบน้ำก่อนเลย อาบน้ำ เข้าไป แล้วก็เบลอไว้นะครับ ไม่รู้จะเบลอเพื่ออะไรนะครับ มึงก็ใส่ผ้าขนหนูจะเบลอทำไมวะ โอเค แต่ถ้าเรากดเดินหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะเป็นการ เรียกว่าเป็นการ cancel ทุกอย่างเลย อ่ะ เข้าห้องน้ำให้เสร็จ ทำอะไรให้เสร็จทุกอย่าง แต่เข้ามาถึงกูเศร้าเลยนี่คือยังไงเนี่ย ต้องเป็นคนยังไงเนี่ย โอเค เสร็จเรียบร้อย อา ล้างมือด้วย <chuckles> ห้องน้ำทุกครั้งเราต้องล้างมือนะครับผม กินข้าวก่อนนะครับ แล้วก่อนที่จะทำอะไรก็ตามนะ เราต้อง เรียกว่า สิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้นั่นก็คือ แพนเค้ก ไหนดูซิมีอะไรกินบ้างนะ อ่า เราหยิบออกมาเป็นไข่กับแป้งนะครับผม แล้วก็นมด้วย แล้วก็อะไรแดงๆวะนะ แล้วเอาแป้งครับมาตีเอาไข่ตอกลงไป ปุ๊บ อา ไข่มันแหกๆอะไรข้างนอกวะ อ๋อ มีคนถ่ายรูปนะครับผม อ่า Cooking level หนึ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้ level ศูนย์นะ เราก็เอาไข่มาตีกับแป้งนะครับ ให้มันเข้ากัน ฮะ แล้วทำไมแป้งมันยังแข็งอยู่วะ อ้าว อ้าว What the fuck แล้วแป้งก็ แล้วเราก็เอาแป้งเนี่ยมาใส่ลงในกระ มึงมาจากไหน นั่งลงไป อ่ะ มึงไม่ถอดหูฟังเลยเหรอ พอแต่งมามีพร้อมกับหูฟังนี่ก็หูฟังยาวเลยนะ อ่า พอเราต้องดูค่าหิวด้วยนะว่ามันเท่าไหร่แล้ว ถ้ามันเต็มเราก็สามารถเก็บได้นะ ถ้าไม่อยากกินหมดเก็บไว้กิน อา เรียบร้อย แล้วเราเป็น introvert เราต้องทำอะไรครับ ทุกคน เราต้อง ตอนนี้มันก็ มึงเศร้าอะไรของมึงนักหนา <chuckles> ผมจะให้ดูนี่ก่อน แถบขวาล่าง เออ นี่ อันนี้ เราสามารถปรับได้ว่า
Grandma.
เราชอบอะไรนะครับ เราเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นฟุตบอลกับบาสเหรอเนี่ย อะ แต่ว่าเราชอบ สัตว์นะครับผม Animal นะครับ เราชอบนะครับ แล้วก็เรื่องของ เราก็เป็น Gaming นะ Gaming นะ Gamer การร้องเพลงนี่ก็ชอบอยู่ วาดภาพก็ชอบ อืม กูชอบหมดเลย <chuckles> เปียโนนี่ก็ชอบ แต่เล่นไม่เป็นครับผม เพราะฉะนั้นก็เฉย ๆ แล้วกัน แอกทิวิตี เหรอ เมื่อคืนนี้ผมกินข้าวผัดอะ
Jakufida.
บอกเลยว่าโคตรท้อง
Nua Noa Pazuma.
ท้องเสียอะ คุณชอบกินอะไรเหรอ?
Su de Flibra.
โอ้ ฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะ เมื่อวานนี้ฉันกินสเต็กค่ะ
Junoji Pitie.
ฉันชอบกินสเต็กมากเลย โอ้ เหมือนกันใช่ไหม ผมก็ ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันน่ะ เออ เออ อะไรอะ ชี้หน้ากูทำไมอะ เออ ผมขอคุยด้วยสักพักหนึ่งได้ไหมครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งย้ายเข้ามา
Tralale.
แล้วคุณช่วยแนะนำที่ท่องเที่ยวให้ผมหน่อยได้ไหมครับผม โอ้ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้เลยค่ะ โอ้โฮ มันเจ๋งมากเลยครับผม เจ๋งมากจริง ๆ กู pause ก่อน ตาม map อ่า อย่างงี้ก็จะมีแบบว่าพวก เอ็น พี ซี ออกมาเดินคุยกันนะครับผม แต่ว่าเป็น Sim Life ที่แท้ทรู เราก็สามารถเดินไปได้เรื่อย ๆ นะครับ จีบก็ได้นะครับผม แต่ว่าเรายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ยังไม่สามารถที่จะจีบใครได้จริง ๆ จัง ๆ เพราะผมไปลองเล่นมาแล้วนิดหนึ่งนะ มันสา มันจะจีบได้ก็ต่อเมื่อเราเป็นวัยผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้ว ประมาณนั้น เออ ขอบคุณมากเลยนะครับผม โอ้ ไม่เป็นไรหนู มาใช้บริการบ่อย ๆ นะ ได้นะครับ เราก็มาถึงแล้วครับ Beach Bay ชายหาด Beach Bay นะครับผม I got nothing on my mind right now อ๋อ ก็คือเป็นการดูว่า พวก Soul เนี่ยทำว่า คิดอะไรอยู่ในหัวนะครับตอนนี้ แต่เหมือนคนนี้เขาจะไม่มีอะไรเลยนะตอนเนี้ย เขาจะไม่ได้คิดอะไรเลย เออ สวัสดีครับคุณ Daniel คุณสบายดีหรือเปล่า ผมชอบผมของคุณมากเลย มันสวยมากเลยนะครับผม โอ้ จริงเหรอคะเนี่ย โอ้ ฉันก็ชอบคุณ ส หูฟังคุณเหมือนกันค่ะ เมื่อไรคุณจะถอดคะเนี่ย เรากด เอ็ม เพื่อดูนะครับว่าเราอยู่ที่ตรงไหนนะครับผม แล้วมันก็ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีปฏิทินด้วยว่าแต่ละวันเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ สำหรับวันจันทร์เนี่ยเราต้องไปเรียนนะครับที่ Beach Bay High School นะ แล้วก็มี ฟิตเนสด้วย หลังจากเรียนเสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอกเวลานะครับว่าช่วงเวลาไหน อันนี้ อันนี้คือช่วง เอ เอ็ม อันนี้ช่วง พี เอ็ม โอเค เก็ต อา แล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังทำอะไรได้อย่าง ใหญ่ ๆ อย่าง ใหญ่อย่าง What the fuck โอ้โฮ ตรงนั้นวิวสวยมากเลยค่ะ แต่ผมไม่เห็นว่ามันจะ มันก็ ส มันสวยเหรอครับเนี่ย พี่ คุณไม่เข้าใจอารมณ์ของ ส คนที่กำลังชื่นชมกับ ส ธรรมชาติหรอกนะคะ ตอนนี้ฉันกำลังยินดีกับธรรมชาติที่ตรงหน้าอยู่ เหรอครับผม เออ งั้นผมไม่รบกวนนะครับ ตอนนี้ผมอยากกิน Vegan food อ่า เป็น Vegan เหรอเนี่ย The fuck อ่า แล้วตอนนี้ผมก็ลองให้พวก Soul ให้ Soul ของผมมันเดินไปที่ ร้าน ร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ มันก็เดินไปเองเลย นี่ผมไม่ได้กดนะ อา มาถึงแล้ว มาถึงแล้วใช่ไหม โอเค ถึงแล้วครับผมสำหรับ Cozy Surf อา เรามาดื่มน้ำดีกว่า ดื่มเป็น อันนี้แล้วกัน Sport Drink ถึงแม้ตอนนี้อยากกิน Vegan ก็เหอะ แต่ว่าขอกิน Sport Drink ก่อน หิว เบลอมากครับ Reflection ผมปรับไว้เป็น Medium นะครับ ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะแย่กว่านี้ ให้เราลองเป็นคนเลวบ้างดิ กวนตีนแม่งเลย เฮ้อ เสื้อมึงเหรอเนี่ย ขำเป็นบ้าเลยว่ะ ไอ้เหี้ย โคตร โคตรแบบ โคตร low cost เลยว่ะ มึงอย่ามาดูถูกกูนะเว้ย เสื้อแม่งแพงมาก
Two seconds later.
โอ้ ขอโทษนะเพื่อน แต่ว่าเสื้อนายแม่งเท่มากเลยอะ จริงเหรอ แบบ เสื้อตัวนี้ซื้อมาจากอิตาลีเลยนะเว้ย เจ๋งเปล่า เจ๋งดิ อ่า แล้วตอนนี้ค่า เขาเรียกว่าไง ทำให้เราพูดได้ smooth มากขึ้นนะครับผม หลังจากที่เราเป็น introvert มานาน ระวังรถชนด้วยนะครับผม บอกไว้ก่อน รถสามารถชนเราตายห่าได้ครับผม ผมคือโดนมาแล้ว ถึงแม้ผมจะไม่ได้อัดคลิปช่วงนั้น ก็ <chuckles> เอ๊ย นี่ครับทุกคน ผมวิ่งมาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ผมก็สังเกตได้ว่ามันมีไอ้เนี่ย ตัวของ ไอ้ตัวเนี้ย ไม่รู้ อ๋อ มันคือฟิลเตอร์ ผมก็เลยลองกดเล่นดูเว้ย แล้วดูดิ มันสามารถปรับแบบ realistic ก็ได้ แบบ lovely ก็ได้ แบบความสดใสนะครับ หรือว่าแบบการ์ตูนเลย นะ เชี่ย โคตรเจ๋ง โอ้โฮ โอ้โฮ อันนี้ Fish Eye นะครับผม อย่าหาใช้นะครับ อ้วกแตก <chuckles> แล้วก็แบบ Mono นะครับผม แบบชีวิตมันเศร้าอะนะ เดินไปแล้วใส่เพลงเศร้า ชีวิตมันเศร้า แบบแย่มากเลยอะ ผมโดนเธอทิ้งไป ตอนนี้ผมก็ยัง หรือจะเป็นแบบ Retro แบบ Killer ก็มี ตอนนี้เนี่ยฉันสามารถสัมผัสได้เลยว่ามีคนกำลังจ้องมองฉันอยู่ ไป ลุกเถอะ ตอนนี้ผมเดินมาเจอร้านร้านหนึ่งครับ เขาเปิดเพลงเสียงดังมาก ผมก็เลยเดินเข้าไปดู มี Vegan ให้ผมกินไหมครับ ดูจากสภาพร้านแล้วไม่น่าให้มี Vegan อะ อะไรของเขาวะเนี่ย เอาละครับ ตอนนี้ เราก็ กว่าจะได้มากินนะครับผม แม่งคุยกันยาวชิบหายเลย โอเค กินต่อไป ก็คือกูไม่ ไม่สั่งกับข้าวร้านเขามากินนะ กูเอากับข้าวที่กูทำที่บ้านมากิน โอเค เจ๋ง
Leone. Uh.
โอ้โฮ ต้องยืนรอไฟแดงด้วย โคตรเลวไหล แล้วตอนนี้คือ Sad จัด อยากกิน Vegan เป็น Vegan เหรอเนี่ย อยากกิน Vegan
Chisobaya.
โอเค เราก็มาถึงปากซอยบ้านเราแล้ว หลังจากที่ไปตะลุยโลกมาแสนนานนะครับ โอเค เข้าบ้านก่อนเลย เราต้องทำ เข้าไปทำ สลัดกินสักหน่อยแล้ว รู้สึกหิวเกินตอนเนี้ย อา สลัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ก็หยิบมาวางลงเป็นขั้นเป็นตอน ต้องทำให้เป็นขั้นเป็นตอนด้วย อร่อยจริง ๆ ดูหน้าก็รู้ว่าอร่อย เออ ทำปากเหมือนคนเคี้ยวได้เปล่า?
อืมยำยำยำต่อไปเราออกจากบ้านมาทั้งวันแล้ววันนี้เราต้อง มันมีอะไรให้เราทำไหมกับคอมเครื่องนี้ ไม่มีการบ้านนี่ อ่าทำซะหน่อย อ้าวไม่ได้จะกดตรงนู่น เอ๊ะ อันนี้คืออะไร ก็คือเราไปดูงานอยู่ที่ Luminium Art Gallery เหรอ ตรงไหนวะ อ่ะกดไปดิ มันจะพาเราไปที่ไหนกัน ไปดูกัน งั้นเราก็มาอยู่ที่แกลเลอรี่กันแล้วนะครับผม ดูซิว่ามันมีอะไรบ้าง ไม่แล้วตอนนี้คือต้องมาทำอะไร ดูงาน ดูภาพเหรอ อืม ฉันว่าภาพนี้เนี่ย เป็นภาพแมวที่มีเอกลักษณ์มากเลย ฉันรักมันจริงๆ อ๋อ ก็เหมือนว่าเรามาไอ้พวกงานอะไรอย่างงี้ มันจะทำให้เราแบบได้พวก critical thinking เยอะขึ้นนะครับ ทำให้หัวเราเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ ประมาณนั้น ประมาณนั้น แล้วก็เพิ่มเวลนั่นแหละ โอเค
Two thousand years later.
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่าหน้านายคุ้นๆนะพวก นี่มัน Flash Phoenix ปะเนี่ย
Remember, stay out of the fire.
โคตร เหมือน เหี้ย Phoenix ชัวร์
Ah, ah, boo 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 boo.
เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วนะ duelist อยากเป็นคนธรรมดาบ้าง มาใช้ชีวิตที่นี่ดีกว่า
Ah.
อ่ะเรานอนดีกว่า นอนเลย
Yeah.
ปึ๊บปึ๊บนี่เปลี่ยนเสื้อแบบรวดเร็ว เข้าไปนอนในที่นอน ขนาดไหนวะอ๋อผมก็รู้สึกง่วงมากเลยครับตอนนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวนอนก่อนนะครับเอาท่านี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย